พ่อมีมากกว่าสี่อคืออะไรบ้างนะคะ
มากกว่าสี่อ
อที่หนึ่งของพ่อคือ
อย่าอดนอน
อย่าอดนอน
อย่าอดอาหาร
อย่าอดอาหาร
อืม อ่า ให้อดอารมณ์
ให้อดอารมณ์แปลว่าอะไรคะให้อดอารมณ์
อ้าวก็อารมณ์ฉุนเฉียวให้อดทนเนี่ยอย่าไปเออฉุนเฉียว อืม อืม นะ
ออะไรอีกคะ
อ
อาหารเป็นไงคะอาหาร
อาหารที่มีคุณภาพ อาหารที่มีคุณภาพพืชผักผลไม้ อืม แล้วก็อดออมเงินไว้เวลาเจ็บป่วย <laughs> หมดแล้ว
<laughs>
<laughs>
นี่เมนูที่ออฟฟิศพ่อนะคะก็จะเป็นชาใช่ไหมคะพ่อ
อืม
ชาอะไรคะเนี่ยชาเขียว
อ่าเมนูจะ
เพราะว่าพ่อไม่กินกาแฟแล้ว
ใช่ไม่กินกาแฟ
ค่ะ
อืม
แล้วก็เป็นผลไม้แต่ก่อนก็จะเป็นขนมปังใช่ไหม
เออคืออาหารว่างก็จะเป็นฝรั่งที่มันมีไม่มีน้ำตาลมีรส หวานนิดอะไรเงี้ยนะ
เออ
มีส้มอะไรพวกนี้อืม
เยี่ยมมากเลย
อืม
ออกกำลังกายก็จะตื่นเช้าขึ้นมาก็จะยืดเหยียดตัวเองบน
อ่าบนนั่นตั้งแต่ตีสี่
ที่นอนเนาะ ตีสี่
เออตีสี่แล้วก็ตีห้าก็นอนเล่นๆไป
อ่าฮะ
จนกว่าจะสว่าง
อ่าฮะ
<laughs> ก็ลุกขึ้นมา
วันที่สิบเจ็ด
เจ็ดที่พ่อจะไปฟังผลพ่อเชื่อว่าหมอก็จะว่ายังไงนะ
อืมก็บอก
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
อ่าลุงไม่มีอะไรละพ่อปกติมันอ่า มันมันขั้นที่หนึ่งเลยมันกำลังจะเริ่มพอดีลุงโชคดีนะเนี่ยเออลุงมาตรวจก่อน
ก็เลยไม่เจอ
อืมก็เลยไม่มีอะไรลุงลุงก็เอายาไปกินแล้วกันยาฆ่าเชื้อหมดยังลุงเชื้อเชื้อตายหมดแล้วลุง
เอ๊ะ
เออ เออตอนนี้ก็เอายาบำรุงไปกิน
สบายมาก สบายมาก
ยาบำรุงไปกิน
เยี่ยมอ่ะเยี่ยมมากเลย
แล้วลุงก็พยายามรักษาไอ้ ร่างกายไปตามที่คุณลุงถนัดกันแล้วกันนะ
เออ
เออละเว้นอาหารที่เป็นเป็นพิษ
อ่าฮะ
ของหมักของดองอะไรพวกเนี้ย
โอ้คุณแม่
เออ
คั้นใบยะนางให้กินด้วย
โอ้สุดยอด
อืม ก็เออ
ไปดีดี
เลย
เออ
ท็อก
คุณลุง
เออ
ดีมากที่คุณลุงเลิกสูบบุหรี่เลิกดื่มเสพสูบ
แอลกอฮอล์
อ่า
แอลกอฮอล์เลิกกินกาแฟ เลิกเที่ยวกลางคืน เลิก
<laughs>
อันนี้ก็เลิกก็เลิกปริยาย
ทำได้เราต้องทำอย่าไปฝืนเออ อย่าไปฝืนตัวเอง อืม
เหมือนเมื่อกี้ฝืนอะไรนะฝืนขับรถลงไป
โอ้โห
โอ้โห
เละเลยเหรอ
ไม่อุตส่าห์บอกพ่อมันจะลงได้เหรอฝนตกไปไปไปรถฟีฟิว
จะลงถนนกลางนาไงจะจะ จะพาพวกนี้ไปดูที่ตั้งโซลาร์เซลล์
เนี่ยฝืนฝืน
ไม่ตรง ฝนตกเมื่อคืน เดี๋ยว